กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ อืม Vlogger Go Viral นะครับก็เป็นเกมน่าจะนานมาแล้วนะครับ ก็ประมาณว่า เราจะจำลองการเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนั้นก็ อ่า part ก่อนๆไม่ใช่ part ก่อนๆสิ ผมเคยเป็น อ่ายูทูบเบอร์สร้างสะพานนะครับ แน่นอนว่าโดนด่ายับ <laughs> โอเค งวดนี้ผมจะมาทำอาชีพที่ผมทำอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงเมื่อยูทูบเบอร์ มาเล่นเกมจำลองการเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> งงไหม โอเค ไม่งงไม่งงป่ะ อืมฮึ choose your look เราจะแบบไหน อ่าฮะ ผมก็ต้อง ตัวนี้แล้วกัน อ่า proceed ไป โอเค ช่อง ตะจังตั้งชื่อช่องว่าอะไรดีนะครับไปครับทีวี เอ็ม อี อาร์ อ่า นี่ช่องใหม่ของผมเนี่ย Minecraft ที วี Gamer เออไงล่ะ confirm อืม โอเคแล้ว Minecraft ที วี Gamer proceed โอ้ นี่ห้องทำงานผมเนี่ย เฮ้ย เท่มาก โอเค เรามาทำคลิปแรกกันนะครับ สตาร์โต อืม Minecraft ก็ gameplay นะครับ gameplay Minecraft gameplay ไปเลย โอเค อ๋อ เกมกดนะครับ อ๋อ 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 ยิ่งกดมันยิ่งอัพเร็ว อ๋อ จำได้ไหมนะครับ ใน Home Sweet Home ใครตัดโซ่ได้เร็วที่สุด <laughs> โอเค เมาส์หาย เมาส์หาย อ๋อฮะ โอเค เสร็จนะครับ <laughs> โอเค อัพ เดี๋ยว เป็นไง training right now ร้อยยี่สิบวิว คน sub คลิปแรก สามร้อย sub <laughs> เฮ้ย โหดจังวะ เฮ้ย แถมคูณห้าได้ด้วย คูณห้ายอดวิวได้ด้วยนะครับ โอเค ต้องดูโฆษณานะครับ เพื่อที่เราจะได้ยอดวิว อืมฮึคูณห้าคูณห้าโอเคปะ ผมจะเป็นแบบพี่พีเสดิร์ดได้ไหมครับ นายเองก็เป็นพีเสดิร์ดได้นะ
จีหอยสมาช
เออกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะสุดยอดนะครับ คลิปแรกได้หกร้อยวิวนะครับ อ่า อ่า นี่ผม อ๋อ react เหรอ เอาไหนว่าจะไหนว่าจะเป็น gameplay ไป react เฉยเลย <laughs> อะไรวะ โอเค อ๋อ คอมเมนต์ยังไม่มานะครับ ออกมาแล้ว just for one เออก็กด sub มานะครับ คนนี้บอกกด ในเกมยังมีเกียร์อีกเหรอนะโอเคไปจัดไป อืม อันนี้อะไร อ่าฮะรู้สึกว่าเราจะเอายอดวิวแทนเงินนะครับ ซื้อโน้ตบุ๊กเหรออ่าซื้อโน้ตบุ๊ก ก็ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอก็ตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ยซื้ออีกทำไม อืมอ่าตอนนี้ยังไม่ได้ยอดวิวนะครับก็ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ อ่าอันนี้เราซื้ออะไรซื้อโปสเตอร์ร้อยห้าสิบนี่ครับอ่าซื้อ นะแล้วมันมีโปสเตอร์ไหมอ่า นี่เหรอโปสเตอร์นี่เหรอ ไม่เห็นมีเลยเว้ยอะไรวะ อืมฮึ โอเคอ่า อ่าอันนี้ผลไม้อะไรอ๋อนี่ไง อะอะไรวะ เดี๋ยวยอด sub ผมลดลงเหรอหรือยังไง ไม่นะโอเค อัดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยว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  เรามีคอมเมนต์ไหมอ่านคอมเมนต์ตรงไหนอ๋อนี่ไง I want Minecraft ที วี Gamer in a movie เดี๋ยวนะผมเล่นเกมอยากให้ผมไปทำคอนเทนต์หนังเหรอ It just made my day โอ้ทำให้วันนี้ดีมาก เยี่ยม เกียนนี่ <laughs> ลูกไล่คนน่ะ road trip อ่าฮะ ให้ผมทำคลิปท่องเที่ยวเหรอ อืมอันนี้กีฬานี่ครับ Marry me แต่งงานกับผมเถอะอะไรวะ Slow motion video อืม Dog are too messy annoying ทำคลิปเล่นเกมอ๋อ Minecraft มันมีหมาสยุมศักดิ์นะครับเขาคงไม่ชอบสยุมศักดิ์งั้นก็ นี่ซ่อนไปซะเลย อืมจันเมมีเดอ่ะเกียนอีกแล้ว อืม nice one อ่า this movie is worst กูเล่นเกมแล้วคอมเมนต์เกี่ยวกับหนังมาได้ยังไง <laughs> Do you like sport oh my blowing อือฮึ โอเคคอมเมนต์หมดแล้วนะครับอัพคลิปต่อ นี่มากระทั่งกลางเกมเลยเหรอ ไอ้อันนี้ให้อะไรอ๋อให้เพชรด้วย เอาเพชรไปทำอะไรไม่รู้นะครับโอเค ไปต่ออืมเขาบอกเกี่ยวกับหนังเหรอ คนที่ทำหนังเยอะอยู่นะแต่เดี๋ยวผมเล่นเกมต่อก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โหห้านาทีเลยเหรอ อัพ trending อืมก็ยังได้อยู่นะครับ ได้อีกแปดร้อยวิว sub อีกหกหกร้อย sub จะพัน sub แล้วเหรอ พันแล้วนะครับทำสองคลิปแม่งได้พัน sub ท่านผู้ชมรู้ไหมผมใช้เวลากี่เดือนถึงผมจะได้พัน sub <laughs> อันนี้อัพสองคลิปได้พัน sub เออ make more video to win อ่าโอเค อืม โอเคพัน sub แล้ว เยี่ยม เราได้พัน sub เนี่ย ตอนผมทำได้พัน sub แรกผมดีใจแบบนี้ไหม จำไม่ได้ <laughs> โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ่าฮะ อ๋อ Channel Marketing โอ้เราให้แม่เพื่อนมาดูคลิปเราได้ด้วย อ่ะโอเค โอเค อ่ะดูไป ดูไป เออ อ๋อ จะได้หนึ่งวิวต่อหนึ่งวิ อืม เยี่ยม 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 Social Page ไหนลองดูซิ อ่าฮะ เยี่ยม คิว อาร์ Code Filter อ่าฮะ เยี่ยม วิวกูหมดแล้ว <laughs> โอเค สตาร์โต เฮ้ย Travel เออ ตะกี้ ตะกี้มีคนบอกให้ผมทำคลิป Travel อยู่นะ มี Travel กับหนังนะครับ มีสองอย่าง Travel แล้วกันงั้นนะ เดี๋ยว เราช่อง Minecraft ไม่ใช่เหรอ แต่ไม่เป็นไร เราสามารถปีได้นะครับ ไป โอ้โห ครึ่งชั่วโมง อ่ะ เราใช้งานนี่ล่ะ ใช้เพชรหกก้อน หรือจะดูโฆษณา อ่ะ ดูโฆษณา คนตายหาไปตั้งเยอะ เป้าหมายของเราน่ะ คือห้ามตาย เออ กูกำลังจะตาย กินยานี่ เออ นี่ ที่สุดท้ายแล้วสินะ เออ บอกครอบครัวกูด้วยว่า มึงแดกยานี่ก่อน มึงแดกยาก่อนสิไอ เออ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเลยเหรอ ดูโฆษณาปุ๊บเสร็จเลยนะครับ โอเค อ่า ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วาย sub สี่พัน sub คลิปนี้ <laughs> sub แม่งเพิ่มอย่างเร็ว ผมใช้เวลาไปหลายเดือนมาก ในนี้อัพสามคลิปแม่งได้ ห้าพัน sub แล้วเนี่ย เกมนี้ละมั้งมันทำให้คนคิดว่าทำ YouTube มันง่ายๆเนี่ย โอเค ห้าพัน sub นะครับ แล้วก็ได้อีก ได้อีกร้อยกว่าวิวพันกว่าวิวสิพูดผิด อ่าฮะ ให้ดาวเหรออ่ะแป๊บ เอาไว้ทีหลังนะไว้ทีหลังใจเย็นใจเย็น มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย Delivery เมนู อ๋อ สั่งของได้ด้วย กางเกงเหรอ หรืออะไร อ่า ได้วิวอีกหกร้อยแปดสิบวิว เออ โอเค อืม เยี่ยม เม้นเต็มอีกแล้วนะครับ Entertain me อ่า I love movie กูไปท่องเที่ยวมึงก็มา movie อีกแล้วนะครับ อืม รีวิวไม่ไม่ได้โอเค มีแต่คอมเมนต์ดิ กำลังจะบอกว่ามีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับ อืม โอเคมี just made me smile ทำให้ฉันยิ้มได้ มาเรื่องหนังอีกแล้ว กูไม่ได้ทำหนัง กูไปเที่ยว เอ้ย ผมกดถูกใจเฉยเลย โอ้ my god <laughs> ไม่นะไอ้ยผม เชื่ออะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยลวนแล้วลวนแล้ว Minecraft Gamer ที วี อย่าลวนสิ เออ ในวันฮะ I don't like this content ผมไม่ชอบคลิปนี้ไม่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ คอมเมนต์แบบนี้ยังตามมาในเกมเหรอฮะ <laughs> I could agree more with Minecraft ที วี Gamer <laughs> Touching โอ้ โอเค คอมเมนต์หมดแล้วนะครับ อันนี้เราทำอะไรได้อีก เราขายเสื้อได้ด้วย เฮ้ย ขายเสื้อได้ด้วยเหรอ อ่าอ่าขายเสื้อ อืมอืมโอเค อ่า ตังหมดนะครับ วิวหมดเนี่ยครับ เราซื้อวิวได้ด้วย ราคา เก้าสิบ บาทได้แสนวิว <laughs> no no เราจะไม่ใช้วิธีนั้น no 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 โอเค รู้ไหมทำอะไรต่อ ทำคลิปต่อนี่ครับ อืม ก็ยังเป็นหัวข้อที่ดีเงินเลือกคลิปท่องเที่ยวเนี่ยอะ ไปเที่ยวอีกแล้ว โอ้โห ชั่วโมงหนึ่ง แล้วผมต้องดูโฆษณาใช่ไหม มันถึงจะเสร็จเลย จัดไป งั้นก็ได้เวลาหาเมียแล้วสิ น้องน่าจะใช่นะหนูก็คิดว่างั้น แล้วน้องล่ะอ่าหนูอายุสิบสอง แล้วเธอล่ะ ไม่รู้สิ ฉันแค่ตีดาบจากขี้มังกรให้เธอเฉยๆอ่ะให้ให้อยากแต่งงานไหม ได้นะ ปีกันไหม ได้นะ
เออกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคนะครับวือ super fast production <laughs> ด้วยความเร็วแสงนะครับเสร็จเรียบร้อย <laughs> ทำคลิปท่องเที่ยวแต่เองก็นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยนะ ยังไงวะ เฮ้ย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 ลุงเว้ยคลิปนี้ลุง พันกุคลิปนี้ยอด sub พุ่งไปเป็น เป็นเท่าไหร่หมื่นสองนะครับ แค่คลิปนี้คลิปเดียวทำ sub ได้เจ็ดพัน sub ทำไมชีวิตจริงมึงไม่ใช่แบบนี้วะ เออ ดูโฆษณาอีกแล้วไหมไม่รู้ว่าขี้เกียจดูแล้วโทโอเคอ่าฮะ อ่าก็ยังมีเกียนมาปราปรายนะครับ Any movie recommendation มีหนังจะแนะนำอีกไหม ผมมาเที่ยวนะไม่ได้แนะนำหนังนะ Throw your phone from a building <laughs> ให้โยนโทรศัพท์ลงมาจากตึก เออ น่าสนไหม ทำแล้วจะมีคนดูไหมเนี่ยครับ อืม โอเค Amazing entertain me ฮ่าฮ่าฮ่า This food doesn't look very good ผมทำคลิปท่องเที่ยวนะ โอเค อาจจะมีแวะกินอาหารนะครับ อืม โอเค Stupid Pineapple อ๋อ ไอ้มัง ไม่ใช่สิ ไอ้สับปะรดที่ออกคลิปกับผมเนี่ย เขาว่ามันงี่เง่า โอเค แบนแบน บิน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 ไป อืม ก็ยังมีแต่คอมเมนต์เจ๋งๆนะครับ Minecraft Minecraft ที วี Gamer <laughs> โอเค ผมคิดว่า เป้าในวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ซับนะ แม่งล่อไป หมื่นสองพัน แล้ว <laughs> เออ ก็ใช้ได้นะ เล่นเพลินดีนะเกมนี้ ถ้าผู้ชมคิดยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้นะครับ ถ้าอยากให้ cast อีกก็บอกได้นะครับ ทำไมความจริงมันไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ โอ้โห หมื่นสองพัน ซับ my god โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อันนี้อะไรวะ มีอะไรให้เยอะเหลือเกิน achievement อืม โอเค แล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ บาย สวัสดีครับ เย้ วู้ <laughs>